กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณจำนงแก้วกล้า ทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
มาถึง 10 โมง 10 โมงครึ่งมาถึงที่นี่ ออกจากโน้นตี 3 กว่า
กราบอาราธนานิมนต์พระเสริมสิริสาโร หัวหน้าที่พักสงฆ์วัดบ้านจบก เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณวิชัยอินโสภาบ้านหนองกอก ผ้า เรียนเชิญครับ
กราบอาราธนานิมนต์ พระอธิการวันชัยสิริคุตโต เจ้าอาวาสวัดป่าศิลานิมิตร บ้านลำพึงเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณพ่อเริกแก้วกล้าบ้านหนองกอก ทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระอธิการสมศักดิ์ปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดอุดมธรรมาวาส เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณพ่อสำอางบุตรงาม บ้านหนองกอก ทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระครู รัตนธรรมนิวิตเจ้าคณะตำบลลำดวนอุโลกตรังดม วัดเกาะแก้วสิริสุข เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบางสกุลกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณสมหมายตลับทอง ทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระครูนิมิต รัตนาภรณ์เจ้าคณะตำบลตระเปียงเตียโชคเหนือ วัดนิมิตรัตนารามบ้านน้องคู เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบางสกุลกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณบางอ่อนบุญคำบ้านหนองกอก ได้ทอดผ้าบังสุกุลครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระครูนิเวศภัทรคุณ รองเจ้าคณะตำบลลำดวนอู่โลกตรังดม วัดนิเวสาราม เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบางสกุลกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณสมเกียรติ สมโอนวิทุนันท์บ้านหนองกอกทอดผ้าบางสกุลครับ
กราบอาราธนานิมนต์ พระใบฎีกาสงวนทิติธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าสุเทพวนาราม เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณมะลิจันทร์ ที่เดินจากตำบลตาเพชรอำเภอลำบุรี ทอดผ้าบางสกุลครับ
หาโทรศัพท์แก
มาเลยครับถือผ้ามาเลยครับ เดินมาเลย มาครับถือเองครับถือมาเลย
โทรศัพท์
ไม่เป็นไรครับเดินมาเลยครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระครูปลัดบุญเลิศเตชะปัญโย เจ้าอาวาสวัด สิริมงคล เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณพ่อประดิษฐ์แสงงามบ้านหนองกอก ทอดผ้าบางสกุลครับ
ไปเสร็จแล้ว
กราบอาราธนานิมนต์ พระอธิการสมเด็จ การวันโนเจ้า วัด 01บ้านโคกกระโดน เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบางคนกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณเกษณีแม็กกินเส้น โดยคุณพ่อถนอมคุณแม่บัวคำ
เดี๋ยวค่อยเอาเมมอันนี้ไปใส่แล้วก็โพสต์ของแก
ล่าหัวหนองนะครับ เป็นผู้แทนครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระ วัดบ้านจบก เป็นองค์ชักผ้าบางสกุล กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณ สุภกฤษคุณวิภาดามีแก้ว ร้านเจริญยนต์อำเภอโนนารายจังหวัดสุรินทร์ ทอดผ้าบังสุกุลครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระอธิการวันชัยสิริคุตโต เจ้าอาวาสวัดป่าศิลานิมิตรเป็นองค์พิจารณาชักคุณกราบอาราธนานิมนต์
เรียนเชิญ พันนรงประการหัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะเพียงเกียร์ทอดผ้าบังสุกุลครับ
กราบอาราธนานิมนต์พระอธิการสมศักดิ์ปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดอุดมธรรมวาส บ้านสะกล่อมเป็นองค์พิจารณาซักผ้าบางสกุล กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เรียนเชิญคุณณัฐพัฒน์ รุ่งเรือง ผู้อำนวยการกองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลตะเปียงเตียทอดผ้าบังสุกุลครับ